ตอนนี้การแสดงการคัดค้านนั้นถือว่ามีอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าไปดูในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับจะเห็นได้ก็จะมีป้ายค้านพรบนิรโทษกรรมอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว รวมทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ วันนี้คณาจารย์ของจากหลายมหาวิทยาลัยก็แสดงท่าทีในการคัดค้านพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้นะครับ ก็ได้มีทั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะที่ประชุมอธิการบดีนะครับได้มีการออกแถลงการว่าคัดค้านพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ด้วยครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.ได้ออกแถลงการคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรม โดยมีเนื้อหาใจความไว้อย่างนี้นะครับ บอกว่าหลังจากที่สภาผู้แทนราษฎรได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นกฎหมายไม่เพียงแต่เป็นการยกเว้นความผิด และโทษให้แก่การกระทำทางการเมืองเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังรวมไปถึงการกระทำในลักษณะการทุจริตคอร์รัปชันด้วย ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย จึงเห็นนะครับว่าการที่ร่างพรบฉบับนี้ มีเนื้อหาเท่ากับว่าเป็นการสร้างมาตรฐานที่ไม่ถูกต้องขึ้นในสังคมไทย เพราะว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันจะเห็นได้นะครับ ว่าก่อนหน้านี้มีการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเป็นจำนวนมาก ถ้าพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ผ่านไปได้ แสดงว่าการทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่ใช่สิ่งที่ร้ายแรง แล้วก็ในท้ายที่สุดก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากการรับผิดได้ด้วยการนิรโทษกรรมนะครับ ซึ่งการนิรโทษกรรมการกระทำความผิดในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันก็จะทำให้การต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันในสังคมไทยไม่ประสบผลสำเร็จ แล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในอนาคตให้กับการกระทำในลักษณะนี้ต่อไปด้วยนะครับทั้งที่การรณรงค์ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ จะเห็นได้จากการจัดโครงการบัณฑิตไทยไม่โกงขึ้น ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตลอดปี พ.ศ. 2556 นะครับ การรณรงค์นี้จะประสบความสำเร็จได้ดีต่อเมื่อมีตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าคนที่กระทำการทุจริตคอร์รัปชันจะต้องถูกลงโทษนะครับ โดยไม่มีการนิรโทษกรรม เพราะฉะนั้นไม่เห็นด้วย โดยแถลงการครั้งนี้นำโดยศาสตราจารย์ดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ขณะที่คณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้ออกแถลงการฉบับที่ 1 ด้วยเช่นกันนะครับ โดยมีเนื้อหาว่าการจัดทำร่างพรบฉบับนี้ไม่เป็นไปตามที่คณะกรรมการอิสระตรวจสอบ และค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ หรือคปอ.ได้ให้แนวทางเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมไว้นะครับ อย่างเช่น ไม่สามารถดำเนินการโดยปราศจากขอบเขต แต่ต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรม และมาตรฐานที่เป็นสากล และต้องมิใช่การนิรโทษกรรมตนเองที่ผู้มีส่วนในการกระทำความผิดบัญญัติกฎหมาย ให้มีผลเป็นการยกเว้นความรับผิดของตนเอง หรือการนิรโทษกรรมแบบครอบคลุมเป็นการทั่วไป ซึ่งเมื่อสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเสร็จแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นได้ คณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงขอเรียกร้องให้วุฒิสภา ซึ่งถือว่าเป็นด่านสุดท้ายนะครับ ต้องมีการเป็นผู้พิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ในขั้นตอนต่อไป ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญยับยั้งร่างกฎหมายไว้ก่อน แล้วก็ส่งร่างกฎหมายนิรโทษกรรม คืนไปยังสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาทบทวนใหม่ ซึ่งคณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะมีการติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนทางด้านศาสตราจารย์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมด้วยประธานสภา อาจารย์นายกองค์การ นักศึกษาและประธานสภานักศึกษามหาวิทยาลัย ก็แถลงจุดยืนอย่างที่บอกไป พร้อมเรียกร้องให้วุฒิสภา ลงมตินะครับไม่เห็นชอบ และนำร่างฉบับเดิมก่อนการแก้ไขมาพิจารณาตามวาระที่ 1 ก็คือพูดง่ายๆเรื่องของพรบนิรโทษกรรมต้องเป็นฉบับประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ไม่รวมในหลาย ๆ กรณีนะฮะที่รวมทั้งแกนนำผู้กระทำผิดการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ก็อยากที่จะให้เดินหน้าตัวของวาระหนึ่งต่อไปนะครับทั้งนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่า เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการวุฒิสภาในการพิจารณาว่าจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่ เพราะว่าถ้ามีการขยายต่อไปได้ ก็อาจจะขยายระยะเวลาต่อไปอีก 90 วันด้วยกันแล้วมาว่ากันใหม่นะครับ